ครับสวัสดีครับเพื่อนๆต้อนรับเข้าสู่ลาวพัฒนาแล้วนะครับผมครับประจำวันที่ ยี่สิบสาม นะครับเพื่อนๆครับ ยี่สิบสาม เดือน แปด นะครับ สองห้าหกเจ็ด ครับมาเริ่มกันครับสำหรับวันนี้นะครับพี่น้อยให้เด่นนะครับก็คือ เด่น เก้า กับ ศูนย์ นะครับเพื่อนๆครับมาจับคู่กันครับตัวแรกเลยนะครับก็คือ ครับ เก้า สอง นะครับผม เก้า สาม แล้วก็ เก้า สี่ นะครับ ครับ ศูนย์ก็จะเป็น ศูนย์ สอง นะครับ ศูนย์ สาม แล้วก็ ศูนย์ สี่ นะครับ สำหรับชุดเด่นนะครับของเลขสองตัวนะครับพี่น้อยให้ เด่นไว้นะครับสามชุดนะครับ อันนี้สำหรับเพื่อนๆงบน้อยนะครับ ครับมาดูกันต่อที่ชุดสามตัวนะครับ ชุดสามตัววันนี้พี่น้อยให้ เด่นนะครับ ก็คือ เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สี่ นะครับผมแล้วก็ หก เก้า สี่ แล้วก็หก ศูนย์ สี่ นะครับตามนี้เลยนะครับ ถูกใจก็จัดนะครับผม ขัดใจก็ผ่านนะครับ เป็นเพียงแนวทางประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆนะครับ ครับที่แน่ๆฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อนๆครับ ให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ